มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Honda BRIO นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าซื้อรถมาแล้วไม่ได้รีโมทจากโรงงานมานะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องตกใจนะครับ ช่างกุญแจสามารถโปรแกรมดอกแท้ให้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทแท้ศูนย์นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดแต่อย่างใดตอนนี้เราลงโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราจะทดสอบก่อนหนึ่งรอบนะครับมานะครับ ตัวเดิมนะครับ ใช้กุญแจไขอย่างนี้นะครับ อ่านี่นะครับ กดล็อกนะครับมาตัวใหม่เราทำรีโมทให้ขึ้นมานะครับ นี่คือล็อกนะครับ unlock นะครับ ทำไหมล็อก unlock โอเค อันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานฝนตกฝนตกตามเข้ามานะครับ เราจะ test สตาร์ทด้วยนะครับมา ตัวนี้เป็นระบบ immobilizer เราจะต้องมีการลงโปรแกรมผ่านรถนะครับ ถึงจะสตาร์ทติดนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปดูตำแหน่ง เจ พี นะครับ กด ไอ จี on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำดอกของ Honda BRIO เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มนะครับ ทุกปัญหาจบที่เรานะครับ ช่างกุญแจเอชิน ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ มาส่งมอบหน่อยอย่าเพิ่งวางครับ อ่า เจ้าของรถนะครับเอาทดสอบก่อนดึงรีโมทก่อนนะ เอาโทรศัพท์ไว้ในรถหน่อยไหมดึงไปดึงหน่อย กดให้มันมีการนั่นก่อนนะไฟกระพริบครั้งหนึ่งค่อยกดจะไปกดนอกรอบกันนะจ๊ะ